สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Dao Dy Channel นะคะ และวันนี้นะคะดาวก็อยู่ ในเกม Mini World นั่นเอง ซึ่งอันนี้ดาวได้ไปลองโหลด map มานะคะ เป็น map เกี่ยวกับประเทศจีนนั่นเอง แต่ดาวก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ มันคืออะไรเหมือนกัน งั้นเราไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่า คือเกมนี้เป็นเกม Mini World ใช่ไหม คือดาวเพิ่งโหลดมาเล่นก็ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่เห็น map นี้มันสวยก็เลยดาวน์โหลดมานะคะ คือใน Mini World มันแตกต่างจาก Minecraft มาก มันมีให้เล่น เยอะเลย แบบมีให้เล่นของ map คนอื่นด้วย เฮ้ย เราต้องไปดูกันดีกว่า ไปทางไหนดีอ่ะ ไม่รู้ คลิปนี้ต้องยาวมากแน่ๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ อันนี้มันใช่ทางขึ้นหรือเปล่าวะ ไม่รู้ นี่ไงบันได นี่ มันมีเป็นรั้วอยู่ ทำไมมันดูช้าๆ หรือว่าอัดคลิปวิดีโอไปด้วยมันเลยแหลก โอ้ สวยมาก ตอนนี้ก็กำลังค่ำแล้วนะคะ ดูดิ อันนี้คือโคมไฟแบบจีนนะคะ เฮ้ย มีหิ่งห้อยด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะ เป็นการเปิดโลกแมปใหม่จริงๆนะคะ ปกติเราไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นเลยนอกจาก Minecraft อันนี้เพิ่งโหลดมาเล่นเลย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่รู้ คงไม่ทำอะไรเราหรอกเนาะ เราไปชมเมืองกันดีกว่า โอ้ แล้ววันนี้จะชมเสร็จไหมเนี่ย มีตั้งเยอะ เหาะเลยไหม ไม่ วิ่งวิ่ง ทำไมเดินช้าจังเนี่ย เรากำลังเข้ามาในที่ไหนแห่งหนึ่งนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สุดทางนะฮะ จบเพียงแค่นี้ โอ้ อันนี้คือข้าเจ้าสร้างเอาเองหรือว่ายังไงวะ ถ้าสร้างเอาเองนี่คือโคตรสุด โคตรของความสุดยอดมากเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย นี่เป็นคลิป Mini World เกม คลิปแรกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าดาวเพิ่งโหลดมาเล่น ดังนั้นก็อาจจะติดขัดบ้าง อ่ะ เหาะเลยแล้วกัน นี่ คือสวยอ่ะ แล้วก็ใหญ่มากเลยนะ แบบนี้ เฮ้ย อยากรู้ว่าต้นไม้แบบเนี้ยเขาเจ้าทำเองหรือว่ายังไงอ่ะ เฮ้ย มีรูปอะไรด้วยอ่ะ ต้องเป็นบ้านแน่เลย ใช่ไหม มีทางเข้าหรือเปล่า ต้นไม้ต้นนี้ เขาเจ้าเลี้ยงหิ่งห้อยไว้ด้วย เป็นแสงแทนโคมไฟ เฮ้ย สุดยอด ไม่มีทางเข้าแน่เลย ไปดูที่อื่น คือชอบต้นไม้อย่างนี้อ่ะ อยากสร้างให้ได้แบบนี้จัง อันนี้คืออะไรเนี่ย โห ตรงนี้เป็นประตูเมืองทุกคน เป็นประตูเมืองที่ใหญ่มาก สงสัยดินแดนแห่งนี้น่าจะเป็นดินแดนแห่งเทพเซียนน่าจะ โอ้โห นี่คือประตูเมือง เอาแหลกแหลกแหลก มองไม่เห็นอ่ะ เจอแล้ว สวยอ่ะ แล้วก็ใหญ่มากด้วยนะประเด็น คือเป็นความใฝ่ฝันของเราคือเราอยากไปทัวร์ประเทศจีน เพราะว่าเราชอบซีรีส์จีนนั่นเอง ดูเยอะมาก แล้วก็อยากไปเมืองโบราณแบบนี้ ทุกคนตรงนั้นคือมังกรน่ะ โอ้โห สร้างได้ไงวะเนี่ย มังกรอย่างเหมือนน่ะ ตาเป็นไฟด้วย ลุกเป็นเกาเป็นพาวเลย พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ <laughs> ว้า อันนี้คือตัวอะไรอ่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งมาเคยเล่น สวยอ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน เฮ้ย มีเสียงเพลงอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน เพลงคริสต์มาส โอ้ มันยังไม่หลุดจากช่วงปีใหม่นะเนี่ย อ้อ ตกแล้วตกแล้ว อุ๊ย น้องแพนด้าน่ารักอ่ะ หมีแพนด้าน่ารักจังเลย โอ้ เฮ้ย บล็อกนี้เหมือนใน Minecraft เลย แต่ดอกบัวสวยอ่ะ ดอกบัวสวยมาก สวยจังเลย แล้วดูท้องฟ้าสิ เฮ้ย เริ่มชอบแล้วสิ ข้างในตรงนี้มันคืออะไร ไม่มีอะไรเลย ห้องโล่งมากเลย เขาจะไม่ตกแต่ง โอ้โห ถ้าตกแต่งนี่ก็คงต้องใช้เวลานานนะเนี่ย ขนาดสร้างภายนอกก็ได้ขนาดนี้แล้ว แต่เขาเจ้าสร้างสวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวเราเดินดูก่อน อยากใส่ชุดจีนแล้วมาเดินตรงนี้จังเลย ทำตามความฝัน เสียงเพลงหายไปแล้ว นี่เรากำลังจะขึ้นไปที่แห่งไหนหรือ ไม่รู้ มันคืออะไร ออกไปดีกว่า โอเค สวยมาก เอาเมื่อกี้เรามาจากทางไหนนะ จำไม่ได้แล้วหลงแล้ว อ๋อ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย อยากให้เช้าจริง คือมันมืด แสงไฟที่จริงแสงไฟสวยอยู่นะ แต่ว่ามันมืดอะ มันมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โห ตรงนี้เป็นโคมลอยด้วย นี่ สุดยอดอะ สวย คือเหมือนประเทศจีนมาก ดูดิ บรรยากาศ คือได้สุดๆ ตรงนี้คือบล็อกไม้ไผ่แน่เลย อันเขียวๆเนี่ย ว้าว น่าจะเป็นบรรยากาศในวังนะ หรือเปล่า สำหรับดาวนะ ดาวว่าดาวชอบตรงไหนสุดอะ ดาวชอบต้นไม้สุดเลย ที่จริงเมือง บ้านเขาเจ้าวังเขาเจ้าก็สร้างสวยอยู่นะ แต่ทำไมชอบต้นไม้ เพราะว่าคิดอยากจะทำมานานแล้วใน Minecraft อะ รู้ดูดิ สวยอะ ที่จริงสวยทุกอย่างเลย แต่อันนี้ดาวก็ยังไม่รู้นะว่าครบหรือยัง เราจะรู้ได้ไงว่าอีกเท่าไหร่มันจะเช้าอ่ะ เคยได้ยินเขาเจ้าคนอื่นเพื่อนคนอื่นเขาพูดกันอยู่นะว่าใน Mini World มันมีเวลาให้ดู ดูตรงไหนวะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ ดูบันไดสีแดงนี่สิ ขึ้นมาแบบงอก็ไปนี่เลย สวยมาก แล้วตรงนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ ข้างนอกคือมืดอย่างมากๆเลย ไม่รู้จะพาชมตรงไหนแล้วก็คือ น่าจะไปหมดแล้วนะเนี่ย ก็คือลอยไปลอยมาอยู่นี่แหละ อันนี้คือตรงที่เรามาเริ่มแรกใช่ไหม นี่นี่นี่ตรงนี้มันมีเตียงอยู่ อ๋อ ต่อไปเราจะไปไหนดีล่ะเนี่ย เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร ตั้งแต่ โอเค เราน่าจะจบแล้วนะคะ สำหรับเมืองจีนนี้ของเรา ไม่ใช่ของเราสิ เราเอาของคนอื่นมาดู มาพาทัวร์ นี่โซนนี้เรายังไม่ไปใช่ไหม นี่ น่าจะไปมาแล้วนะ เออ ใช่ ข้างตรงนั้นก็เป็นกำแพงแล้วอะ น่าจะไปมาแล้ว โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะคะ ก็คือดาวเห็นว่าดาวไปโหลดเกม Mini World มาแล้วดาวไปดาวน์โหลดแมปนี้มาด้วย ที่มันอยู่ในเกมอะ ดาวคิดว่ามันสวยแล้วส่วนตัวชอบอะไรที่มันเป็นของประเทศจีนมากๆ ก็อย่างที่บอกชอบดูซีรีส์จีน ใช่ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนแล้วก็ แค่นี้แหละ ทำคลิปพาทัวร์เมืองจีนนะคะ สำหรับคลิปนี้ โอเค งั้นไปกันเลยดีกว่า จบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามดาวด้วยนะคะ ดาวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนเลย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละค่ะ น่าจะ พาทัวร์หมดแล้ว งั้นก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย